ฉันไม่เอาค่ะฉันไม่อยากกินอะไรทั้งนั้นฉันอยากตายตายไปให้มันรู้แล้วรู้รอดไปค่ะ
น่าเธอโชคดีที่สุดนะที่มีลูกเป็นกำลังใจ ตัวฉันเนี่ยเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่ก็ไม่มี
แม่คะแล้วหนูจะได้ไปโรงเรียนอีกไหมคะ
มาวา แม่ขอโทษนะลูกนะ แม่ยังไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอมเลยลูก ค่าเช่าห้องอ่ะก็ไม่มี วันนี้ เป็นวันสุดท้ายอ่ะที่ป้าเจ้าของหออ่ะจะให้โอกาสที่เราอยู่หอแล้วนะลูก เราจะไปอยู่ที่ไหนล่ะถ้าเราโดนไล่ออกจากหอลูก แม่ขอโทษนะลูกนะแม่ผิดเอง ที่แม่ เป็นแม่ที่ไม่เอาไหน มาวาจะโกรธแม่ไหมลูก โกรธแม่ไหมคะ
ไม่
ไป
ข้าวเงี้ยวไหมคะ ข้าวเงี้ยวไหมคะอร่อยนะคะ20 บาทค่ะ
มาวา
แม่คะหนูหิวข้าวหนูขอกินอันนี้ได้ไหมคะ
มาวา แม่ไม่มีตังค์อะลูกปะ
แม่งั้นหนูขอนั่งพักตรงนี้ได้ไหมคะ
แป๊บเดียวนะมาวา
ค่ะ
มาวา
ค่ะ
มานั่งทำไมตรงนี้ล่ะลูก
แม่ค่ะหนูไม่กินแต่หนูขอดูได้ไหมค
มาวา ทำไมชีวิตเราสองคนน่ะต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยมาวา แม่ทนไม่ไหวแล้วนะมาวาแม่ไม่อยากอยู่แล้วลูก
นี่เธอ นี่ลูกแกะเลย
มาวาไม่เอาของป้าลูกเอาคืนป้าไปเราไม่มีตังค์จ่าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอาค่ะ
ไม่เป็นไร
เอาคืนไปลูกมาวาจะทำไมทำอย่างนี้ล่ะลูก
กินก่อนนะลูกกินก่อนเลยแกะกินเลยค่ะเธอก็กินด้วยเธอ อ่ะกินเลยค่ะลูกนี่เธอกินข้าวก่อนกินด้วยกินด้วย
ฉันไม่เอาค่ะฉันไม่อยากกินอะไรทั้งนั้นฉันอยากตายตายไปให้มันรู้แล้วรู้รอดไปค่ะ
นี่เธอ เธอโชคดีกว่าใครๆเธอโชคดีที่สุดแล้วนะ
โชคดียังไงคะ เงินจะซื้อข้าวให้ลูกกินยังไม่มี ค่าเทอมยังไม่มีปัญญาจ่าย ไหนจะค่าหอพัก วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายเขาจะไล่ฉันสองคนแม่ลูกออกจากห้องพักแล้วค่ะ
น่าเธอโชคดีที่สุดนะที่มีลูกเป็นกำลังใจ คนบางคนน่ะ ยังไม่มีใครเลย เขาไม่เหลือใครเลย นี่เธอ ฉันจะพูดอะไรให้เธอฟังนะ ตัวฉันเนี่ยเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่ก็ไม่มี โชคดีนะ เจอคุณยายใจดี เขาเก็บฉันมาเลี้ยงอ่ะ โอ้ และอีกอย่างหนึ่งอะนะพอฉันโตมาฉันก็โชคดีอีก ได้แต่งงานกับเศรษฐี แล้วฉันก็ท้องนะโอ้ย พ่อสามีแม่สามีนะ เขาว่าเอาอกเอาใจฉันมากเลยล่ะ เขาดีใจเขาอยากได้ลูกชายไว้สืบสกุลนะเธอ โอ้ แต่เหมือนสวรรค์แกล้งนะ ฉันน่ะก็เกิดแท้งขึ้นมา แล้วไงอ่ะ เขาก็ไล่ฉันออกจากบ้านนะสิ ก็เลยได้มาเป็นแม่ค้าขายข้าวขนมข้าวเงี้ยวนี่ไง ลองทานดูนะลูกข้าวเงี้ยวอ่ะป้านะอร่อยมากเลยนะลูก แล้วอย่างเงี้ยยังคิดว่าตัวเองอ่ะโชคร้ายอยู่อีกไหม
พี่ ฉันขอบคุณพี่จริงๆนะที่ให้สติฉันน่ะ มาวาขอบคุณป้าสิลูกกินสิมาวากินเลยลูก
จ้ะ ค่ะ อร่อยนะลูกกินเลยกินเลย เอาอย่างนี้แล้วกัน ฉันน่ะจะเอาข้าวเงี้ยวให้เธอสัก5 ห่อ เอาไปแจกคนแถวแถวบ้านนะ นี่แล้วก็ถามเขาว่าถ้าเธอน่ะจะทำขายเนี่ยจะมีคนอยากซื้อไหม แล้วถ้ามีคนอยากซื้อนะ เธอก็เอาที่เหลือกลับไปกิน แต่ถ้ามีคนอยากซื้อนะ พรุ่งนี้น่ะให้เธอกลับมาหาฉันที่เดิม ดีไหม
เออพี่ มันจะดีเหรอพี่ ของซื้อของขายอะพี่เอามาให้ฉันทำไม
ดีสิดีดี เนี่ยพี่จะให้นะ
ขอบคุณพี่มากจริงๆนะจ๊ะพี่ใจดีจริงๆเลยอะ
นี่แล้ว
มาวะขอบคุณป้าสิคุณป้าใจดีมากเลยอะ
จ้าลูก อ้าว
ค่ะพี่มาว่าขอบ
จ้า
คุณป้าสิลูก
จ้าลูก
มาถือนี่ไปลูกไปถือไป ไปก่อนนะพี่ขอบคุณค่ะ
จ้า สู้สู้นะลูก
คุณแจงคะคุณแจงเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ สวัสดีค่ะสิลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแจงคะมีเรื่องรบกวนนิดนึงค่ะ
มีอะไรคะ เดี๋ยวเข้ามาข้างในก่อนมันร้อน
ขอบคุณค่ะ
พี่นีมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
พอดีอยากรบกวนให้คุณแจงลองชิมข้าวเงี้ยวนี่ดูอะค่ะ ถ้าคิดว่าจะทำขายอะ ไม่รู้ว่าพอขายได้หรือเปล่าช่วยลองชิมดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวแจงไปเอาช้อนแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะคุณแจงขอบคุณมากนะคะ
มาค่ะ
ค่ะคุณแจง
เดี๋ยวแจงช่วยชิมเอง อืม หอม หอมมากเลย น่ากินมากเลยค่ะ อืม อร่อยค่ะคุณนี ถ้าขายนะคะ เดี๋ยวแจงช่วยอุดหนุน5ห่อเลยค่ะ
ห้าห่อเลยเหรอคะคุณแจง งั้น เนี่ยจะเริ่มขายวันพรุ่งนี้เนี่ยมาส่งให้คุณแจงเลยนะคะ
เอามาเลยค่ะ เอามาเลยค่ะ
ได้เลยค่ะคุณแจงขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
มามาเร็วขอบคุณค่ะเร็ว
อืม อร่อยเลยเนี่ย
คุณบีคะคุณบีรบกวนหน่อยค่ะ
อ้าว พี่นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณบีคะ
คะ
มีเรื่อง จะรบกวนนิดนึงอะค่ะคุณบีค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อยากให้คุณบีอะ ลองชิมข้าวเงี้ยวนี่ดูนิดนึงค่ะ
ข้าวเงี้ยว
ใช่ค่ะพอดีพรุ่งนี้อะว่าจะทำขายไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างคุณบีลองชิมดูนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ
เออ คุณบีเข้า ชิมในบ้านก็ได้นะคะ
โอ้ยไม่เป็นไรพี่นี่เดี๋ยวชิมให้เลยอุ้ยน่ากินมาก
อุ้ยคุณบี
กินเลยนะคะแบบไม่เกรงใจแล้วนะ อืม พี่นี อร่อยมากพี่ อืมอืมดีมากพี่ ปกติขายเท่าไหร่คะเนี่ย
ห่อละ20อะค่ะ
อืมอร่อยมากเดี๋ยววันนี้ช่วยซื้อเลยพี่ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะ
อุ้ยไม่เป็นไรอันนี้มาให้
ไม่เป็นไรพี่นีเอาไปเถอะพรุ่งนี้เอามา5 อันเลยค่ะพี่นี
ค่ะคุณมีขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ ได้ค่ะ
เอามาขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ้าวมากันแล้วเหรอ
พี่ มาสวัสดีค่ะป้าสิลูก
สวัสดีลูกสวัสดี เป็นยังไงบ้างเธอ
พี่ มีคนขอซื้อฉันด้วยนะ
อืม
แล้ววันนี้เขาสั่งฉันตั้ง5ห่อนะพี่ให้ฉันเอาไปส่ง
อืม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  ดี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 
นี่เมื่อวานน่ะมีคนซื้อพี่เอาเงินไปพี่
อืมอืมโอ้โอ้ไม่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 เอาเธอเก็บไว้เลยอ่ะหนูเก็บไว้นะลูกนะป้าให้ อืม
ขอบคุณพี่มากจริงๆจ้า
จ้าไม่เป็นไรอย่างนี้วันเนี้ยฉันน่ะเตรียมของให้เธอนะเรียบร้อยหมดแล้วแล้วเธอเอาไปทั้งหาบนี่เลยนะเธอ เอาไปเลยแล้วก็อย่างนี้ขายได้เท่าไหร่นะ ก็เข้ามาเคลียร์เท่านั้น ดีไหม นะ
ได้เลยจ้ะพี่ขอบคุณพี่มากนะจ๊ะ
อื มอืมอืมอืม
ฉันจะตั้งใจขายจ้ะพี่
จ้ารับรองของฉันอร่อยเธอต้องขายหมดแน่ๆเอา เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อ่ะ ไปเป็นไหมเนี่ยเธออ่ะ
ได้พี่
แล้วก็คอนตรงนี้นิดนึงนะ อ้าวถือไว้นะเธอ
จ้ะพี่
เอาละไหนเธอลองสิเธอลองสิ อ่า นี่หมวกกับผ้ากันเปื้อนนะ ด้วยอ้าว นี่ วันนี้วันดีวันนี้วันดีฤกษ์ดีเธอ เอาละ เอาละครบเครื่องแล้วหนูช่วยแม่ขายนะรู้เปล่า พอได้ไม่หนักเท่าไหร่เธอ เออธรรมะทำแมงดี
มาวาปะลูก
ไปลูกไป ขายข้าวเงี้ยวนะลูกนะอร่อยอร่อยบอกของป้าเพนอร่อยนะคะ ไปลูกไปวันนี้วันดีเลิกดีลูก
เอามาวา มาวามาอยู่ตรงนี้ลูก
ได้นะไหวนะเธอ
ได้ค่ะพี่
ขายได้เท่าไหร่แล้วก็มาเจอกันตรงนี้นะ
พี่ขอบคุณมากเลยนะคะฉันจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
จ้า จ้าจ้าช่วยแม่นะลูกนะ
ฉันจะตั้งใจนะพี่นะ
จ้าโชคดีจ้า
จ้า ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวค่ะ
อ้าวคุณแจง
มาแล้วเหรอ ห้าห่อที่สั่งไว้ค่ะ
นี่ค่ะ จ้า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะคุณลูก
ขอบคุณนะคะ
เอามาเดินไปลูกเดินไป ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อ้าวพี่จอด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 
เอาเงี้ยวไหมจ๊ะ
วันนี้ฉันจะช่วยอุดหนุนห้าห่อเลยนะพี่
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
จ้าเมื่อวานน่ะอร่อยมากเลยพี่
ขอบคุณค่ะ
ฉันตามหารสมือนี้มานานแล้วแหละ
ห้าห่อนะคะ
จ้าห้าห่อจ้า จ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะไว้มาใหม่นะพี่นะเดี๋ยวฉันช่วยอุดหนุน
จ้า
ค่ะขายดีๆนะ
มาวาปะ ลูกไปทางนี้ลูกไปทางนี้ค่ะ
บ๊ายบายตัวเล็ก
ข้าวเงี้ยวไหมคะ
ข้าวเหนียวไหมคะ
ข้าวเงี้ยวลูก ข้าวเงี้ยว ข้าวเงี้ยวไหมคะห่อละ20 บาทคุณนิด
ข้าวเหนียวไหมคะห่อละ20 บาท
จ้าใกล้จะหมดแล้วนะ
ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
หนู เป็นอะไรหรือเปล่า
หนูตกงานจ้ะพี่ ตกงานมาได้6 เดือนแล้ว ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปกินไปใช้เลยจ้ะพี่
สู้ๆนะหนู เราอะ อาจจะยังไม่โชคร้ายที่สุดหรอก พี่อะ ผัวก็ทิ้ง เงินซื้อข้าวให้ลูกก็ไม่มี ค่าเทอมอะ ก็ยังไม่มีปัญญาหาไปจ่ายเลย ลูกอะก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนแล้ว อีกทั้งค่าเช่าหอก็ไม่มีเกือบจะโดนอะเขาไล่ออกจากหอรู้หรือเปล่า
โอ
แต่พี่ก็โชคดีนะ
้
ที่มีคนใจดีอะช่วยพี่ไว้ ไม่เป็นไรนะ กินข้าวก่อน พี่ให้ เอาใส่ถุงไหมพี่ให้กินก่อนนะไม่ต้องเกรงใจพี่
ขอบคุณพี่มากเลยจ้ะ
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกห่อไหม มาใส่ถุงไหมเดี๋ยวพี่ใส่ให้
ห่อเดียวก็ได้จ้ะ
อันนี้นี่ อันนี้นะ กินให้อร่อยนะ อ่ะใส่ถุงนะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไร พี่อะ ถ้ามีเงินน่ะ ก็จะให้เงินหนูอะไปทำทุน แต่พี่ขอโทษด้วยนะ พี่ก็ไม่มีปัญญาจริงๆ ให้ได้แค่ข้าวนะ กินนะจะได้มีแรง สู้ต่อไปนะ
ขอบคุณพี่มากเลยจ้ะ
ขอให้โชคดีนะ
จ้ะพี่
เอามาบอกพี่สิ ขอให้โชคดีนะคะ
ขอให้โชคดีนะคะ
ไปเราไปขาย ข้าวเงี้ยวค่ะ ข้าวเงี้ยวไปลูกไป ข้าวเงี้ยวค่ะ
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วจ้ะพี่ขายหมดแล้ว
โอ้ช่วยแม่ไอ้หนูเก่งจังเลยลูกโอ้
เอามานั่งลูก
เหนื่อยไหม เป็นไงเธอเป็นไง
พี่ อันนี้นะ
อืม
ฉันขายหมดแล้วพี่
อืมอืม
คนชอบมากเลย แต่ พี่อะ หักเงินไว้เลยนะ พอดีฉันน่ะ
อ่ะ
เอาแจกน้องคนนึงไปอะ เขาอะตกงานแล้วไม่มีเงินกินข้าวอะฉันสงสารน่ะ ช่วยได้แค่เอาข้าวให้เขากินนะพี่ พี่หักเลยนะ
อืมอืมไม่เป็นไร ดีแล้วดีแล้วที่ช่วยเขา เนี่ยฉันคิดไม่ผิดจริงๆเลยนะที่ช่วยเธอเนี่ย อืม เออ มีคนเคยบอกว่า ถ้าเราไม่มีเงินน่ะ เราจะช่วยคนอื่นได้ไหม คำถามเนี้ยอยู่ในหัวของฉันนะ แล้ววันเนี้ยมันก็มีคำตอบแล้วสำหรับฉัน
ขอบคุณมากนะพี่ที่ช่วยฉันน่ะ
อืม
คนเราอ่ะ ไม่มีเงินน่ะก็ช่วยคนอื่นได้พี่
อืม อ่ะวันเนี้ยฉันเอาทุนไป อันเนี้ยของเธอ แล้วพรุ่งเนี้ย เรามาเจอกันที่นี่ที่เดิมฉันจะทำหาบเตรียมไว้ให้เธอคนละหาบ เธอก็เอาไปขายในส่วนโซนของเธอฉันก็ขายในที่ของฉัน ดีไหม
ดีค่ะพี่
อืม
มาวา
เป็นไงลูก
เรามีเงินแล้วนะลูกมาวาถือไว้ขอบคุณค่ะคุณป้าสิลูก
ขอบคุณค่ะลูกสู้ๆนะลูกนะแล้วพรุ่งนี้มาเจอป้าที่นี่นะ
ไหวไหมมาวา
ไปค่ะ
ไป
นี่เก่งจริงๆ
ขอบคุณนะพี่พรุ่งนี้ฉันจะมาใหม่นะพี่นะขอบคุณค่ะไปมาวาปะ
จ้า จ้า ดีลูก